เอานะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ มาเอาปลาก่อนนะครับ มาเอาปลาจากแหล่งธรรมชาตินะครับ ที่นาของลุงหว่างนะครับ ตรงนี้คันนาขาดนะครับ น้ำเซาะเป็นหลุมลึกนะครับ หลุมลึก 2 เมตรพู้นแล้วนะครับ ปลาก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างลงไปซ่อนเอาก่อนนะครับ โอ้ย สลิงก็พอแล้วได้นะครับ มันจะถืกอยู่บ่เนี่ย ไปเลยนะครับ ลุย เพราะว่ามันลึกอยู่นะครับ มันลึกอยู่ เดี๋ยวลุงหว่างซ่อนก่อนนะครับ ปลามันจะลงไปตามรู เดี๋ยวลุงหว่างซ่อนเอาดูเอาก่อนนะครับ อึ๊บ โอ้โห น้ำลึกนะครับ อุ้ย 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 มีแล้วเว้ย อุ้ย อุ้ย ถูกแล้วเฮ้ย ถูกแล้วเว้ย ถูกแล้วเฮ้ย ถูกแล้วเฮ้ย อู้น โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว โอ้ มีแต่ขี้ตมนะครับ โอ้ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ซ่อนใหม่ก่อน อึ๊บ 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 ฮึ ถูกอีกแล้ว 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 หนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งตัวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเลย ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว โอ้ย ถูกแล้วนี่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อุ้ย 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 ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว เนี่ย อุ้ย ไปแล้วเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ย โอ้ อุ๊บ โอ้ย ติดตมนะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเอารวงข้าวใส่ก่อน ไม่ให้มันกระโดดกระดองได้ ไม่ให้มันกระโดดกระดองออก ให้มันกระโดดยากหน่อยนะครับ น้ำลึกอยู่ หาซ่อนดูก่อนนะครับ หางมดูก่อน โอ้ มีอยู่นะครับ มีอยู่ มีอยู่ มีตัว โอ้ย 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 ปลาดุกนะครับ ปลาดุก เงี้ยงมันปักนะครับ ปลาดุกมันจะมีเงี้ยง โอ้ อึ๊บ โอ้ย สลิงนี่ก็หาดหมดเลย ไหนล่ะ ไหว อุ้ย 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 ถูกแล้ว เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว เนี่ย ไหนล่ะ อุ้ย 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 ถูกอีกแล้ว เนี่ย อุ้ย ไหนล่ะ นะครับ หาไม่เจอแล้วนะครับ ไม่รู้มันไปไหน ว้าว ตัวใหญ่มัน จับมันไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่มัน ตัวใหญ่มันจับยังไม่ได้ มาดูกันเลยนะครับ น่า พู้นน่ะ สี่ห้าตัวนะครับ พอแกงแลงแล้วนะครับ กลับบ้านกันเลยนะครับ ทีนี้ พอแกงแลงสู่น้องตองกินอิ่มๆ สู่คุณย่ากินอิ่มๆ ครับ